RD2551 ซึ่งเป็นสารเพิ่ม ผลผลิตให้พืชนะคะเป็น โปรตีนอะมิโนค่ะก็บำรุงให้พืชต่างๆนี่ได้ผลผลิตดีนะคะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็รถนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดระบาดนะคะเราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำกันต่างจังหวัดระยะหนึ่งละ ก็อยากจะ มาทบทวน ให้ทราบว่าเรายัง มีผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะคะ RD2551 ซึ่งเป็นสารเพิ่ม ผลผลิตให้พืชนะคะเป็น โปรตีนอะมิโนค่ะก็ คงยังไม่ลืมนะคะว่าสารตัวนี้ช่วยบำรุงให้พืชต่างๆได้ผลผลิตดีนะคะก็อยากจะ เชิญชวนให้ เกษตรกรที่ยังไม่รู้จักนะคะก็อยากจะแนะนำให้รู้จัก RD2551 ตัวนี้ดูนะคะสำหรับเกษตรกรที่จะทำเป็นการเกษตรที่ ยั่งยืนนะคะคือสร้างรายได้ เป็นล่ำเป็นสันได้นะคะก็อยากจะแนะนำให้ใช้ RD2551 ตัวนี้ดูนะคะแต่สำหรับท่านที่ เกษียณแล้วหรือว่าอยากจะ ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็พืชล้มลุกพืชเนี่ยไว้รับประทานเองที่บ้านก็ได้นะคะสำหรับท่านที่อายุมากๆแล้วไม่มีอะไรจะทำก็ปลูกพืชนี่ก็เป็นการ จะลงใจเราอย่างหนึ่งนะคะก็เพลิดเพลินไปกับ ต้นไม้ดอกไม้ได้นะคะก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวา ก็อยากจะเชิญชวนให้ มา รู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ RD2551 สำหรับท่าน ที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่แล้ว รู้จักอยู่แล้วนี่ก็คงจะ ได้ใช้ทดลองใช้กันไปแล้วนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักนี่ก็อยากจะเชิญชวน แล้วก็แนะนำ ตัวนี้นะคะ สำหรับในหมู่บ้าน เล็กๆหรือว่า บ้านที่มีบริเวณนี่ก็ ใช้ได้กับพืชที่ ปลูก ใน ถุงในกระถางอย่างเงี้ยนะคะเล็กๆค่ะก็เป็นอันนี้เป็นแปลงสาธิตของ บริษัท กรวันฟาร์มนะคะก็จะปลูกในกระถางอย่างเงี้ยค่ะสำหรับบ้านที่ไม่มีบริเวณ กว้างๆนะคะ ก็เป็นบริเวณเล็กๆเราก็ปลูกพืชในถังได้แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับนี่ก็ปลูกได้นะคะสร้างความเพลิดเพลินให้กับท่านได้ชีวิตก็ไม่เหี่ยวเฉานะคะก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับ ทุกท่านนะคะสำหรับ RD2551 ตัวนี้ก็ ขอฝากไว้นะคะ ท่านที่สนใจนะคะก็ลองติดต่อมาที่รถนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0893571497 นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านลองมารู้จักกับ RD2551 ตัวนี้สำหรับท่านที่รู้จักอยู่แล้วนะคะก็ ถ้าต้องการ จะ เพิ่มผลผลิตของท่านก็ ลองโทรมาได้นะคะสำหรับ วันนี้ก็จะแนะนำ สาร เพิ่มผลผลิตไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้าต่อๆไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา